สวัสดีครับวันนี้ จะมาจับหนู ไป ส่งสาขาสองครับวันนี้ เดี๋ยวพาเดินชมก่อน นี่ครับช่วงนี้จะเป็นชุดตัวเมีย นี่ครับ ตัวเมียพร้อมผสม อายุ สี่เดือน นี่ภาษาทับใต้ครับเนี่ย นี่อีกอีกคอกหนึ่ง ก็พ่อแม่เดียวกันเลยแค่ผมแยกบ่อละห้าตัว นะครับ แล้วก็เดี๋ยวดาเดินชมแป๊บหนึ่ง นี่ก็ ผสมหนึ่งต่อสองเนี่ย ผมก็ไม่เคย ผมเพิ่งจะมาลองหัดผสมหนึ่งต่อสองเนี่ยนะครับแบบไม่แยกคอก แต่ถามผมว่ามันใช้ได้ดีไหม ผมก็ว่าก็ ใช้ได้เป็นบาง บางส่วน แต่ถ้าจะเป็นหนึ่งต่อสองเลยจริงๆน่าจะ หนูน่าจะเข้าคู่ตั้งแต่สามเดือนแล้วแหละมันถึงมันถึงจะได้ผลดีนะส่วนตัวนะ การเลี้ยงหนูมันไม่มีอะไร ที่มันตายตัวครับ แล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไป จับหนูกันเลยครับ นี่ครับคอกนี้จะจะเอาไปส่ง สาขาสองคอกนี้ โอ้ แดดแดด ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะมันแดดมันย้อนแสงแบบ นี่ครับ คอกนี้มีห้าตัว นี่เป็นบ่อทะลุหากัน นี่หนูว่าหนู กี่เดือนเราเดี๋ยวไปดูไปดูป้ายแป๊บนึงครับ เดี๋ยวดูประวัติก่อน มันก็นานแล้วแหละ จัดไว้ตั้ง นานแล้ว อ๋อ นี่ครับหนูเกิดวันที่ยี่สิบเดือนหนึ่งหกสาม หนูสี่เดือน สี่เดือนกับอีกสิบวัน แต่ชุดนี้มันไม่ใช่ชุดแบบ ชุดคัดพิเศษนะครับอันนี้คือชุดรวม เดี๋ยวมาชั่งมาชั่งดูว่ามันจะได้สักกี่ขีด นี่นะ ก็ดูจากน้ำหนักแล้วก็น่าจะได้เก้าขีดอยู่หรอก เก้าขีดเกือบโลครับสี่เดือน ครับ เดี๋ยวมาบ่อนี้ต่อจับตัวเมีย ตัวเมียบ่อนี้มี ห้าตัวหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ครับห้าตัว นะครับเดี๋ยวจับไปเลย เขาจะตั้งกล้อง โอเคจับไป นี่ครับ ตัวเมีย สวยๆเลย ห้าตัว ยังไม่ครบครับเขา น่าจะได้สักยี่สิบเอ็ดชุดอะวันนี้ นะครับเดี๋ยวจับหนูเสร็จเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูใหม่ครับ เดี๋ยวไปขอไปจับหนูก่อนครับแป๊บนึง นะครับ หนูจะไปส่งวันนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวติดตามกัน ติดตามชมครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเอาหนูไปลงบ่อก่อน ไปกันเลยเดี๋ยวไปส่งหนูครับ เดี๋ยวติดตามชมว่าจะเป็นยังไง ว่าจะรอดหรือเปล่าระยะทางประมาณหกสิบกิโล ไปกันเลย
One, two, three, come on! Come on, come on.
Come on, come on. One, two, three, come on!
ลงไปลงไป
Come on, come on.
ตอนนี้มีต้องไป
Come on, come on.
ถึงแล้วครับ ถึงฟาร์มแล้ว ขี่รถเกือบชั่วโมง แดดก็ร้อนร้อน
แดดร้อนมากเลย อันนี้อยาก จบมันไม่ตาย
นะครับ ทางเข้าฟาร์ม
เพียงเพียงเรื่องปัญหาอะไร
นะครับถึงแล้ว นะครับหนูมาถึงแล้วเดี๋ยวมาชม ครับ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยทุกตัว
ไม่ดี
นี่ครับ ก็จะเอาหนูลงแล้ว นี่ครับท่อระบบน้ำ ระบบน้ำอัตโนมัติ ฟาร์มนี้บอกเลยว่า สุดๆ
อลังการเลยแหละงานช้างนี่
เจ้าของฟาร์ม อาชีพอาชีพเสริมเลี้ยงเล่นๆนะงั้น ดูขนาดฟาร์มไก่เขาดิครับเนี่ยดูฟาร์มไก่ดิ นู่น ฟาร์มไก่ระดับฟาร์มไก่เงินแสนอีกต่างหาก ใครมาชมฟาร์มนี้ได้ดูทั้งหนูได้ดูทั้งไก่ครับ
ค่ะคำคุณพูดนะลูกเด้อ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาหนูลงบ่อกันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ พอดี กลัวหนูตาย ครับผมไปกันดูกันเลยนะครับลงบ่อเรียบร้อย สิบเอ็ดชุดเหลืออีก เหลืออีกสิบชุด เดือนหน้ามาอีกรอบนึงครับ นี่อยู่กับคนดังครับนี่ คนดัง
ดังตัว
นี่ครับจับจับคู่เลยเข้าคู่เลย
สิบเอ็ด
นี่นะครับ
บ่ฟังดอกเงินมาเนาะ
มาหันเนี่ยมันอะไร
เอากระเป๋าอย่างเดียว
มาหันแม่นอะไรก็มั่งอ่ะ
มาแต่ทากันโท
อ่าดู ได้อยู่อัน
ได้ไปสามตัวมันมีแต่หนูหน่อยเพิ่นอยากได้รุ่นสี่เดือนนั่น
นี่ครับ หนู หนูสิบมาลงนี่สิบเอ็ดชุดชุดพิเศษสอง
สี่เดือนต้นไป
ชุดพิเศษสองจะเป็นจะเป็นชุดนี้แล้วก็
ที่ว่าเราตัวของตัวนี้ตัวหน่อยตัวนี้บอลลูนบอ
แล้วก็ชุดนี้ครับ
ตัวผู้มันจะมีตัวนี้
โอ้ตัวสูงนี่ก็ตัวแม่
ชุดพิเศษก็คือพ่อพันธุ์ต้อง
นั่นละใช่ตัวตัวตัวแม่ไม่หน่อย
พ่อพันธุ์ โลสองขีด
หนูสองเดือน
ตัวเมียหกเจ็ดขีด นะครับผู้ดูแล
ตัวผู้ไหมครับ
นะ
นั้นผู้บริหาร
อันนี้ผู้บริหาร
ผู้ผู้จัดการยังไม่มาครับผู้จัดการ
<laughs>
ผู้จัดการผู้จัดการอยู่อยู่ไกลครับผู้จัดการ นี่แหละครับทำเลฟาร์ม นี่ครับ สวยมาก ดูทำเลครับเนี่ยมองออกไปฝั่งโน้นก็เป็นทุ่งนา สุดยอดเลยครับธรรมชาติเนี่ย เย็นมาก ครับมีร่มไม้ต้นตะขบมีกอพุงกอไผ่ด้วย มาทางนี้ก็เป็น ก็เป็นฟาร์มไก่ครับเนี่ยฟาร์มไก่ชน ฟาร์มไก่ชนของลุงครับของลุงทนาย นะครับน้ำ นี่ครับ นี่บ่อหนึ่ง นี่ก็อีกบ่อหนึ่งนู่นบ่อหนึ่งอยู่ไกลหน่อยแล้วก็โน่นบ่อหนึ่ง แล้วก็มองไป โอ้โห สุดยอดจริงๆครับธรรมชาติ ธรรมชาติฟาร์มนี้ก็น่าอิจฉาอยู่ครับเพราะว่า โล่ง โล่งสบายมาก
ซื้อเบียร์มาโลดซื้อเบียร์กับแก้ว
นี่ครับ บ่อนี้สั่งไปสองเดือนแล้วยังมาไม่ครบเลยนี่
ไปมาเมียบ่
นี่ครับบ่อนี้สั่งไปสองเดือนยังมาไม่ครบเลย
เนาะแบบใดวะ
นี่ครับแถวนี้
อยู่ร้านไหนก่อน
สองบ่อนี่แถวนี้ก็คือแถวละยี่สิบห้าบ่อ
อยู่มีอยู่บ่
อันนี้จะลงก่อนห้าสิบบ่อ
อยู่ว่ากันไปในเมืองก็คือบ่ซื้อในเมือง
นะครับสั่งหนูไปแล้วแต่ หนูยังยังไม่ยังไม่โต
อยู่ร้านเกี่ยวท้องนะจ้าร้านเกี่ยวท้อง
นี่อันนี้อีกห้าสิบเป็นร้อยบ่อ
ตรงตรงธนาคารอีสานบ่
ทำไปก่อนร้อยบ่อ มันใส่ได้ประมาณร้อยยี่สิบบ่อ
รอทกสภาษาเก่า
ฟาร์มนี้นะ ก็ดูดูแล้วล็อกนี้กะแล้ววัดแล้วได้อยู่ร้อยห้าสิบบ่อครับ คือแต่ทำทีเดียวก็คือร้อยบ่อเนี่ยต้องเต็มนะหนู นี่ครับ ฝากติดตามด้วยครับสาขาสอง โอเคครับ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เผื่อมีอะไรดีๆเดี๋ยวจะนำมาเสนอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ